สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะพลอยอยู่ที่สันป่าตองค่ะยังอยู่กันที่บ้านสวนนะคะ แล้วก็ เช้านี้พิเศษมากๆค่ะเป็นวันแรกนะคะที่ แม่ๆนะคะเขากำลังปลูกข้าวค่ะ ก็อยากให้ดูนะคะข้าวที่เราทุกคนกิน แล้วก็ทุกคนนะคะที่เราได้เรียนมาตอนเด็กๆอะว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะเพราะว่าการปลูกข้าวเนาะ แม่ๆเขาก็ต้องแบบเหมือนก้มลงไปปลูกอ่ะ เขาต้องเมื่อยหลังมากแน่ๆเลยอ่ะกลับบ้านไปนี่แม่ๆต้องไปให้ลูกสาวนวดกันแน่เลย ก็นี่นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะได้มาอยู่ บ้านสวนตามรอยพ่อนะคะกับครูแพทแล้วก็ เป็นเวลาพลอยเชื่อว่าตอนนี้นะคะเป็นฤดูกาลใหม่นะคะก็ที่พระเจ้าได้สำแดงให้เห็นเลยจริงๆอ่ะ ถ้ามองไปตรงนั้นนะคะก็จะเห็น บ้านสวนอยู่ที่นู่นแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ที่เขากำลังปลูกข้าวอยู่ค่ะ อันนี้เราปลูกกันนี่ เขาเรียกนาปีใช่ไหมคะ
ค่ะนาปี
นาปีนะคะนาปีเป็นข้าวหอมมะลิเนาะ
ไม่ สันปะตองหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะ
ข้าวสารปะตองหนึ่ง
ข้าวสันป่าตองหนึ่งค่ะแปลว่าหากินได้แค่ที่สันป่าตองเท่านั้นนะคะดูมีอะไรแล้วว่าเธอ แล้วเราปลูกนี่ เมื่อไหร่เราจะได้กินนะ
ประมาณ115 วัน
ประมาณ115วันเราจะได้กินข้าวนะคะนับกันเป็นวันเลยทีเดียว <laughs> ก็เมื่อกี้ได้แอบถามแม่ไปนะ ถ้าหลังจากรุ่น แม่ๆไปแล้วอ่ะแบบ จะไม่มีใครมา ปลูกต่อแล้วอ่ะเพราะว่า ก็คนวัยรุ่นสมัยนี้เนาะเขาก็ยังไงอะ อยากไปทำอย่างอื่นแต่พอรู้สึกว่านะ ถ้าให้อิงกับพระคัมภีร์ยุคนี้ยุคสุดท้ายแล้วก็เรานอกจากเราจะมีการเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักอะไรกันกินเองแล้วเนี่ยการปลูกข้าวเนี่ยมันเป็น ทางออกหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ มีชีวิตอยู่ ในยุคสุดท้ายนี้ได้นะคะก็เป็นการพึ่งพาตัวเองค่ะถ้าปลูกข้าวนะคะ หลังจากที่100 กว่าวันเนี่ยเราได้กินข้าวใช่ไหมเราไปหาโรงสี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันเป็นข้าวของเราอ่ะนึกออกป่ะ เราไม่ต้องไปซื้อข้าวกินเลยอ่ะ
เขาว่า ปริมนะ
จริงๆก็อยากลองปลูกบ้างแต่ก็ กลัวจะไปทำข้าวเขาพัง
ว่าแม่นี่ว่าคุณแพทย์เอาปดินมาตาย
บ่เปิดจอมเบนนะจ๊ะ
ว่าจะว่าวันไหน
ก็ เอางี้ดีกว่า
ว่าวันเสาร์
อยากให้แม่ๆเชิญชวนคนรุ่นใหม่มาปลูกข้าวอ่ะ ช่วยเชิญชวนคนรุ่นใหม่มาปลูกข้าวกันดีกว่า แบบ
ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ
ค่ะ
มันก็ดีที่เราใช้เศรษฐกิจพอเพียงเพราะเราทำเองปลูกเองเราก็ไม่ต้องซื้อกินข้าวแล้วนะ
ค่ะ ใช่
เราอยู่ชนบทเนี่ยไอ้ รายได้น้อยแต่เราก็พออยู่ได้เพราะเราไม่ปลูกผักปลูกไม้กินเอง
อืม
ถามว่าเศรษฐกิจดีไหมมันก็ไม่ดีการดำนาเนี่ยมันก็ติดหนี้ติดสินเขาอยู่
อืม
เพราะข้าวมันถูก
อืม
ชาวนาติดหนี้ติดสินเยอะ
อืม
ลงทุนไปมันก็เราลงทุนไปแล้วเราก็ ไม่ค่อยได้คืนอ่ะ
อืม
ติดหนี้กันเยอะ
อืม
ถามว่ารัฐบาลช่วยไหมก็ช่วยแต่ก็ไม่ค่อยถึงกัน
ก็ อืม
ไม่ถึงกันอย่างปีที่แล้วแม่ปลูกข้าว
อืม
ไปลงทุนไปขาดทุนไปตั้ง20,000
โอ้
ยังไม่ได้คืนเลย
อืม
เนี่ย
ปีนี้ก็ขาดทุนเหมือนกัน
ไอ้ข้าวมันถูก
อืม
รัฐบาลช่วยมันก็บ่พอ
มันไม่คุ้มพูดตรงๆว่ามันไม่คุ้มแต่เราก็พอดีว่าเราก็เอาข้าวกินบ้างเงี้ย
อืม อืม
ถามว่าเด็กวัยรุ่นเขาจะทำไหม ไม่ทำเพราะมันขาดทุนพูดจริงๆเขาไปทำงานวันตั้ง300 400มันก็ยังได้พอใช้อยู่ ยังแม่เขาไม่มีความรู้เอาไปทำงานอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
ขาดทุนแล้วก็ทำอยู่ดีอ่ะ
อะไรก็ที่มันเหลือเนี่ย
อืม
แต่ปีนี้เห็นไหมเนี่ย เขาไม่ทำเลยเพราะว่าเขาขาดทุนเยอะ
อืม
จะปลูก แค่ไว้กินแค่นิดเดียว
อืม
มันขาดทุนเยอะ เศรษฐกิจไม่ดีข้าวถูก
อืม ก็เหมือนแบบ อ๋อ สรุปนะคะ คลิป เสียงแม่เขาอาจจะอยู่ไกลไปเนาะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า
ไม่ดี
คือเมื่อกี้ที่เขาบอกมาว่าการปลูกข้าวเนี่ยดีนะเราก็ได้ขายได้กินเองแต่ว่า ชาวนาไทยเป็นหนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่
ติดหนี้ติดสินเขาลูกเอ้ยธกสเราก็ต้อง
ใช่ ใช่เป็นหนี้ธกสติดหนี้ติดสินอะไรอย่างนี้
ให้ ทีนี้ไม่ได้ส่งแค่ทุนแล้วก็ส่งดอกไป บางทีบางคนก็ยังไม่ได้ส่งดอกเลยเนี่ย
อืมส่งหนี้ธกสเองเนาะก็
ติดหนี้ธกส
คือเราก็รู้สึกว่า ก่อนหน้าเนี้ย
ทั้งที่เราลงทุนไป
คือแบบอะไรที่คนไทย
เราก็ไม่ได้คืน
กินทุกวันอ่ะข้าวนี่เป็นอาหารหลักของไทยนะคนไทยกินกันทุกวันแต่แบบทำไมชาวนาผู้ผลิตข้าวที่
ยิ่งทำก็ยิ่งจนยิ่งทำก็ยิ่งติดหนี้ติดเด็กวัยรุ่นเขาถึงไม่ค่อยทำกัน
ทำข้าวให้เรากินอ่ะปลูกข้าวให้เรากินทำไมถึงแบบ เขาถึงเป็นหนี้กันเนาะก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่แบบ รัฐบาลแก้ไขกันมากี่สมัยแล้ววะ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวพอนี่ไม่เคยทำงานนิคม
ก็นะคะ
เนี่ย
พูดไปถึง
มันล้ำไว
กรมการข้าวอ่ะมีได้มีส่วนช่วยอะไรบ้างหรือเปล่า
เอาควายนะจ๊ะให้มาปลูกไงเหรอ
อย่าง เมื่อกี้แม่เขาก็บอกว่าอย่างปีที่แล้วที่ปลูกใช่ไหมแบบครั้งที่แล้วก็เป็นหนี้ปลูกข้าวอะ20,000 บาท เพราะว่า ก็ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรอย่างปลูกข้าวมันก็ต้องมีทุนใช่ไหมแบบเขาก็ต้องมีการลงทุนไปก่อนแล้วถึงเมื่อผลผลิตมันได้เขาถึงมีการเก็บขายแล้วก็คืนทุนทีหลังแต่ว่าไอ้การเป็นหนี้นี้มันเกิดจากอะไรอะเราว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องของยังไงอะ ที่เรียกว่าเศรษฐกิจรากหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็แม่เขาก็บอกว่าอย่าง ปลูกข้าวเนี่ย แม่ๆเขาไม่มีความรู้ใช่ไหมมันก็เลยต้องมาปลูกข้าวส่วน ลูกๆเขาเนี่ยทำงานรายวันก็ได้200-300ละอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไปทำงานที่อื่นกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆอะพอคิดว่าภาครัฐน่าจะมามีส่วนสนับสนุนแล้วก็แก้ปัญหาอันเนี้ยอย่างจริงจังแล้วก็ควรจะเห็นคุณค่าของชาวนาไทยมากกว่านี้ค่ะ ก็อะไรประมาณนี้นะคะฝากไปถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยที่ก็อยู่มากี่ปีแล้วก็ควรจะมาช่วยชาวนาบ้างนะคะก็ตอนนี้อยู่ที่สันป่าตองอุ๊ยคลิปนี้จะโดนแบนหรือเปล่าอะเธอ ก็แต่ว่า ในมุมมองของเรานะ จริงๆจริงๆการปลูกข้าวเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้อย่างหนึ่งอะ ถามว่าฝรั่งที่เขาแบบ ฝรั่งเขาไม่ได้ปลูกข้าวเหมือนประเทศไทยอะเขากินขนมปังเขาแบบ กินข้าวสาลีอะไรนู่นนี่นั่นกันน่ะเขาไม่ได้ปลูกข้าวเขาไม่ได้แบบมีอะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะ จริงๆควรจะ ได้ยินว่าก่อนหน้านี้มันมีแบบ จังหวัดอื่นน่ะเขามีแบบโรงเรียนชาวนาอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็แบบให้คนมาดูงานจริงๆน่าจะทำได้นะแต่ว่า ก็ควรประชาสัมพันธ์ให้มันเป็นที่รู้จักอะ ข้าวไทยนี่ดังมากนะเผื่อใครยังไม่รู้ไทยส่งออกข้าว เคยเป็นอันดับ1แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นอันดับ2ของโลกแล้ว นี่คือต้นกำเนิดคือแบบ จุดเริ่มต้นอะมาจากชาวนานี้นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวจะพาไป ตรงอื่นต่อ อ๋อเขาก็ปลูกเป็นอย่างนี้มา ถ้ามองไปฝั่งนู้นนี่ก็จะมีฝั่งนู้นปลูกอีกเนาะ โอเคลากันไปก่อนละ เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนชุดอะไรมาช่วยเขาปลูกต่อโอเคบ๊ายบายไปแล้วค่ะ